โอ้ยรีบไปก่อน อ่ะพี่ให้300กินขนม
ไม่เป็นไรค่ะ ครูหนูสอนมาว่าทำดีอย่าหวังสิ่งตอบแทนค่ะ
สรุปวันนี้เองจะจ่ายไหม
มันก็บอกอยู่มันเป็นปูจะขูดเลือดของมันเหรอ
สรุปจะเป็นเป็ดหรือเป็นปู เหนียวนี่จริงๆเลยกายไปเหอะรำคาญหน้าว่ะ
ว่าเราไหมอะ
ว่ามันไม่ได้ว่าเอง
ไป
อยากได้อ่ะ อันนี้ก็สวยมีแต่ของดีๆเยอะแยะไปหมดเลย
เอ็งเป็นอะไรอ่ะ
ข้าเป็นผี
นางเป็ดเอ็งไม่มาดูด้วยกันหรอ
เออนั่นดิ
โบนัสเอ็งพอมีเงินสัก500ให้ข้ายืมปะเดี๋ยวอีก2วันแม่ข้าโอนมาจะคืนให้
เอ็งคิดว่าข้ามีตังค์เหรอ
เออลืมไปไม่งั้นนะเอ็งคงไม่มาหารค่าห้องกับข้าหรอกถึงนะข้าจะจ่ายก็เถอะ น้องสามพอมีเงินให้หัวหน้ายืมปะ
ว่าแต่จะเอาเท่าไหร่นะ
สัก 2-3 ล้านอะ
นี่เอ็งจะเอาไปสร้างบ้านเหรอ
เออดิ
เปล่าข้าจะเอาไปซื้อรถสปอร์ตขับกินอาหารในภัตตาคารหรูกินปูดูพระอาทิตย์ไปปิกนิกที่เทือกเขาเอเวอเรสต์
แล้วก็ไปร่วมประเพณีชิงเปรต
ที่นครศรีธรรมราช
เฮ้ยเอาดีๆดิจะเอาเท่าไหร่
ทำไมเองไม่ลองไปถามเจ๊ยมโลดูอะ
ปุกกี้ด้วย
เออเป็นความคิดที่ดีไปแล้ว
เอ้า มันจะรีบไปไหนของมันเนี่ย
สงสัยมันร้อนเงิน
นี่มันร้อนหรือเองร้อนเนี่ย
ข้าแค่ทำท่าเฉย
ๆเพื่อ
อ้วนเราโดนแม่หักค่าขนมอีกแล้วว่า
เรื่องคะแนนอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
ว่าแต่ตอนนั้นวิชาภาษาอังกฤษอ้วนได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ
24 คะแนนเกือบเต็มเป็นเพราะปุกกี้ไม่ให้ใช้ยางลบแท้
แต่ตอนนั้นเราสอบได้แค่13เองอ่ะขอยืมคะแนนอ้วนหน่อยได้ปะ
เฮ้ยคะแนนนะไม่ใช่เงินจะให้ยืมได้ไง
เยนรี่คนที่สวยเลิศที่สุดในปัตตภีไม่มีใครเทียบได้
เกือบจะดีอยู่แล้วแต่ชื่อข้าคือแยมโลแล้ววันนี้มามีอะไรอ่ะ
คือว่าข้ามีเรื่องเดือดร้อนนิดนึงอ่ะ
ร้อนเหรอเดี๋ยวข้าไปปรับแอร์ให้
ฟังก่อนหมายถึงข้าจะยืมเงินอ่ะ
คือข้ายังโดนแม่หักค่าขนมอยู่เลยอ่ะ
อ้าวเหรอแล้วพ่อมีเงินให้ข้ายืมไหมอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
500อ่ะ
ข้ามีให้แค่100
ขอบใจนะยำโล
เออไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกัน
งั้นข้าไปก่อนนะ
นี่มันเกมอะไรนะกายดูมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้ชื่อเลยเนี่ย
ไม่รู้จักหรอกกี้โดต้าทูไง
ชื่ออะไรบ้างอะกาย
รู้แค่2ตัวเนี้ย
ปุกกี้อยู่ไหม
อยู่เข้ามาเลยประตูไม่ได้ล็อก
โอ้ย
เอ็งเป็นไรอ่ะผีเข้าออกมากอดข้าเนี่ย
ปุกกี้เธอว่ามันแปลกๆปะ
นั่นดีกาย มีอะไรพูดมา
คือว่า
ถ้าเอ็งไม่พูดข้าจะดูเกมต่อแล้วนะ ยังอีก
เออข้าพูดแล้วข้าพูดแล้ว คือข้าเดือดร้อนเรื่องเงินอ่ะ
จะขอยืมเงินใช่ไหม
ใช่ปุกกี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เออได้ แต่ว่าจะคืนเมื่อไหร่อ่ะ
อีก2 วันแม่ข้าโอนมาให้อ่ะเดี๋ยวรีบคืนเลย
เออทั้งตัวข้ามอยู่แค่นี้แหละ100อ่ะ นี่
ได้ได้ขอบใจนะปุกกี้
ไม่เป็นไรเพื่อนเดือดร้อนก็ต้องช่วยกัน
งั้นข้าไปก่อนนะ
เออ
เอ้าใครโทรมา ฮัลโหลครับแม่ อ๋อ มีของมาส่ง รอเก็บเงินปลายทางที่บ้าน เท่าไหร่ครับ 4,000 กว่าบาท 4,000ได้ งั้นบอกเขารอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปเนี่ยอยู่หน้าหมู่บ้าน ครับครับ สวัสดีครับ โอ้ยรีบไปก่อน
หูมีเงินหลายพันเลยอะแต่มันไม่ใช่ของเราอะเอาไปคืนพี่เขาดีกว่า พี่คะกระเป๋าตังค์ร่วง
เอ๊ะ มันล่วงได้ยังไง
คือหนูเห็นกระเป๋าตังค์หล่นออกมาจากกางเกงพี่อะค่ะ
เออ ใช่ใบเนี้ยกระเป๋าตังค์พี่ สงสัยเก็บไม่ดีตอนคุยโทรศัพท์เมื่อกี้ งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ให้ค่าขนมหนูก็แล้วกัน อ่ะ พี่ให้300กินขนม
ไม่เป็นไรค่ะ ครูหนูสอนมาว่าทำดีอย่าหวังสิ่งตอบแทนค่ะ
เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าสิ่งตอบแทน คือน้ำใจสำหรับเด็กดีอย่างหนู รับไปเถอะ
จะดีเหรอคะ
ดี
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่รีบเข้าบ้านก่อนนะ จะไปจ่ายค่าของลืมเลย
ทางนี้ค่ะ ทำดีแล้วรู้สึกสดชื่นจังแถมได้เงิน300ด้วย
เออยำโลวันนั้นที่นางเป็ดยืมเงินเธอไปอ่ะคืนยัง
ยังเลยอ่ะ ถามทุกครั้งก็บอกว่าแม่ยังไม่โอนเงินมาให้
กาย เอ็งมองหาอะไรอ่ะ
หาไส้เดือนไปตกปลามั้ง ไม่ใช่ ปุกกี้นางเป็ดก็ยืมเงินเองไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ เมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะข้าโทรไปทวงก็บอกว่าแม่ยังไม่โอนมาให้เหมือนกัน
เที่ยงและไก่ยังขัดอยู่เลย เออ นั่นไงสามสาวเดินมานู่นละ
ว่าไงเพื่อน นางเป็ดเมื่อไหร่จะคืนเงินเนี่ย
เออ ใช่ของข้าด้วย
ก็บอกว่ายังไม่มีแม่ข้ายังไม่โอนเงินมาให้เลย
จะขูดเลือดกับเป็ดเหรอ เฮ้ยเขามีแต่ขูดเลือดกับปู ว่าแต่แม่เองโอนมาให้แล้วไม่ใช่เหรอ
เองจะพูดทำไม
คือไม่มีแล้วทำไมไม่บอกความจริงเพื่อนเขาไป
ข้าไม่กล้า เอ็งลองคิดดูนะ ระดับหัวหน้าแก๊งไม่มีตังค์รู้ถึงไหนอายถึงนั่นดิวะ
เนี่ยนะ ซื้อของเกินความจำเป็น
เฮ้ย คุยอะไรกันเมื่อไหร่จะคืนเงินเพื่อนเขาไป
คือตอนเนี้ยแม่ข้ายังไม่โอนมาให้ ขอเป็นอาทิตย์หน้าได้ปะ
โอ้โห เหลี่ยมชัด
หมายถึงหน้ามันน่ะเหรอ
ไม่หน้าคากลมพาม
สรุปวันนี้เองจะจ่ายไหม
มันก็บอกอยู่มันเป็นปูจะขูดเลือดของมันเหรอ
สรุปจะเป็นเป็ดหรือเป็นปู เหนียวหนี้จริงๆเลย กายไปเหอะรำคาญหน้าว่ะ
ว่าเราไหมอะ
ว่ามันไม่ได้ว่าเอง
ปะ
เหม็นหน้าคนขี้เหนียว
เฮ้ยเอ็มโลเราขี้ก้อนนะ
โอ้ยจะมาตลกอะไรเนี่ย ไป
โลด้วยดี
คนเหนียวนี่ คนขี้เหนียว
เออ ไม่มีก็คือไม่มีดิ ใครบอกไม่มีเพิ่งได้รางวัลมาเว้ย300เลยนะเว้ย
เฮ้ย เอ็งไปเอามาจากไหนอะไปขโมยคนอื่นเขามาเหรอ
ขโมยเอียงอะรางวัลของคนดีเก็บกระเป๋าตังค์ได้เว้ยเขาเลยให้มา
แล้วไม่คิดจะคืนเพื่อนเลยเหรอ
ไม่
คนเหนียวนี่
ข้าจะอธิบายให้ฟังนะ จะคืนวันเนี้ยก็200พรุ่งนี้ก็200ถ้าคืนปีหน้าก็200ไม่ว่าจะวันไหนๆก็คืนได้เหมือนกันหมดแหละจำเอาไว้ข้าไม่ได้เป็นคนเหนียวหนี้แค่ยังไม่อยากจ่ายเฉยๆ
แล้วมันต่างกันตรงไหนคนขี้เหม็น
ฟังไว้นะวิชาดีๆที่อาจารย์จะสอนให้ลูกศิษย์
เหรอ
แล้วเอ็งจะตบหัวเขาทำไมอะ
วิชาแบบเนี้ยไม่เรียนหรอกเว้ย
โอ้ยทั้งตบทั้งเหยียบเลย แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าเหนียวหนี้นะคะเขาเรียกว่ายังไม่อยากคืน
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ซีรีส์เพื่อน EP 5 ตอนเพื่อนเหนียวหนี้คืนเงินยาก
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
นางเป็ดติดเงินเพื่อนกี่บาท
เป็นคนดีต้องคืนเงินเพื่อนที่ยืมมาด้วย
ใช่ไง
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ